สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน พบเพาะกับสองน้องแคทอีกแล้วพี่น้องในยามสวยๆ ฮ้อนแดดพี่น้อง ลงมาหมัดเขาซอย วาวไข่พี่น้องมานี่ หากระแล้วให้หนึ่ง แดดกระแดดอะไรรอพี่น้องเอ้ยแดดจนเป็นให้หยิบหยิบ แดดโพดแดดโพ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาหมัดเขาซอยแน่พี่น้อง แดดแท้ๆนี่ มัดเขาสองคน กบบ่ มัดแล้วให้เทิงยังขึ้นบ่ ไม่แห้ง ได้ให้หน่อย เจ้าก็ไปเอาข่อยสิมัดถ่า เจ้าไปเอางัวมากินหน้าแล้วก็ก็มัดถ่า ลงมาก็มันได้มัดจูนั่น มืออื่นก็บ่ไรก็ มันยังโอ้มืออื่นหายใหญ่ แดดก็แดดผลึกพะโลพี่น้องเอ้ย แดดหมกโม่หมกแตง แดดแบบว่า แดดสีขามนุษย์มาหน้าเลยนะแบบนี้นะ มันตั้งใจสีขากันคักๆโลด โอ้ยพี่น้องเอ้ย จะเปิดแดด
เห็นกบ เห็นกบมัน
อันนี้ผ่อนทางหลังจ้ะนะ มือจนสั่น นิ้วก้อย ดึงอันตอกนะ อยู่ในแดดโคตรขาวเลยพี่น้อง โคตรขาวเลย ปัดเขาห่มเด้ ดำเห็ดคือลืออยู่ อันนี้เลยเขาก็สิขึ้นไปมาถาบอกใครอยู่ให้ถึง
โอ้ยเอาหมดน้ำมันก็
ไปหิวเอารถแล้วเจ้า
ว้าย
ก็หิวบ่ได้ นัก
โอ้ยน้ำมันเยอะขึ้นนะ
โอ้ยน้ำจนสิเต็มกระติกแห้งเลย เอาตัวนี้เจ้าคือบ่ฮุบใส่
มีขาคุณหันแล้ว
มันก็ไป ข่อยคือบ่เห็นแฮะ แมงมันพี่น้อง บ่ไหวพี่น้องหนีตายเขาห่ม มันแดดแห้งอะไรพี่น้อง อยากเป็นลมก็ก็ก็มันตีน แดดอะไรหรอ สู้ไม่ไหวถ้าเป็นแบบนี้ปีสิมาบ่เอาอีกเด้อคันแนวนี่เขาอันนี้เด้อ เอาอีกบ่เอ้ย ไว้ปีสิมาเอาอีกอยู่ เอาเบาไข่วะ มันคือแดดจ้าได้ใช่ไหมเฮ้ยมันคือบ่มีฮานสะบัดนี่ตะกี้มันคือฮานหลายแท้ เอากระตุ้งน้ำเฮาสิไปไว้ห่มได้คือมีแต่งัวแท้บัดนี้
เรื่อง
ยังไม่จบ
เรื่องผมหนาและไม่ได้ลงมาทางพุทธ
ยังไม่จบท่านผู้ชม มีต่อ สิเห็นบอกไข่หมัดเลยสิถ่ายคลิปให้มันแล้วพี่น้องเอ้ยบริถือขาตั้งกล้องลงมามันแดดแห้ง เวลาห่อน ถ่ายก็ค่ะมันบ่แดดมันสิเห็นอยู่พี่น้องอันนี้มันแดดแห้งนะยามมันเหลือมันยังระยะมันบ่เห็นเนาะ แต่เสาแต่เสี้ยวยังว่า บ่ใครว่าแล้วให้นี่ บ่ใครว่าแล้วให้นี่ พ่อบ่พ่อก็แม่นเมื่อว่าซั่นบ่ไหวแล้วว่าซั่น คันเฮาแล้วให้นี่ก็ยังสามให้พี่น้อง มื้อแลงเฮาก็สิมัดอีกสองให้คันมันแล้ว แต่กา สีแก่เนาะ ให้นะคะก็เกี่ยวแล้วเมื่อเช้านี่ ปลาเอื้อย แล้วก็หัวหนา เมื่อวานนี้หัวหนาจนค่ำ
หนูยัง ที่มันเห็ดเสียไว้แท้
มันเป็นห้างนกบ่
โอ้
เขากำมัดเขา ต่อยก็ต่อยพี่น้องเอ้ย มีแต่เพื่อง ให้มันบ่งามกับบ่งามพี่น้องเอ้ย น้ำบ่ถึงเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆ จะนับมาจากเส้นนะแหง เห็นบัดใหญ่ก็ได้อยู่ดอกแนวนี้นะแหงเอ้ย
ถูล้มเขาแล้ว
เอาทั้งหมามันเขาเวลาเขาปั่นกะ ห่อนกะห่อนกระดักกระดอ ห่อนเผามนุษย์มาหน้าให้ตายอะไรนี่
อืมอืมอืม
มัดเขามือนี้บ่ได้กบ
สีบอ ต่อกับผ่อนเขานี่
ก็ว่าตอกแก้วบ่พอ ฝุ่นอยู่ฝุ่นก็ยัง ยังสอง เพิ่นมัดกายมา
มันตอกเบิดเท่านั้น
แก้วผัดขึ้นมาหอดพี่ซะ
ไอ้ก็หอดจริงเงียบมันผิดเลย
ทางหลังผูกกันยัง ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ้ย แดดแบบ แดดแบบสุดๆเลย เจิดจ้า เพราะมนุษย์มาหน้าทั้งเป็น ฮุบเป็นฮุบยันต่อบ่พ่อ ปาดโธ่ ไว้นะคันเห็ดโคนใหญ่ๆนั่นน่ะแหละบัดแล้วเลยดึงแล้วมันหลุด
ยังหลุด
ต่อออกหลุดมือ
โอ้
พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดรับชมคลิปน้องแคทนะเด้อเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจน้องแคทที่คลิปต่อไป สบายดี